อ่าวันนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ ไป
นะ
ไปออกค่ายที่กาฬสินธุ์เป็นค่าย English Camp นะคะ ที่เปรมปรีดีนะคะ กาฬสินธุ์เนาะ เรามีเพื่อนร่วมเดินทางนะคะ ชื่อไอ้ตัวนี้นะคะ ชื่ออะไรคะนี่
พี่ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดน่ารักมากเลย น่ารักมากเลย อันนี้พี่จ๊อบพี่แบมนะคะ คุณครูศิลปะของเรานะคะ ก็จะตามไปส่งเด็กๆด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันค่ะ ไปเลย เย้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหมู่บ้านนานาชาติเปรมปรีดีแล้วค่ะ เข้าค่ายนะคะวันนี้ โอ้ยอากาศดีมากเลย ตรงนี้นะคะที่เราจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมกันสองวันนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ โอ้โห เอาเดี๋ยวเราเข้าผิดทางใช่ไหม โอเค เราอ่ะอันนี้ร้านกาแฟค่ะแม่
ช่วยถือไหม
<laughs> ฮัลโหล
สัตว์ใหญ่เนี่ยมีสไลเดอร์ด้วย
ใช่
เฮ้ยมีคายด้วย
อืม ไหน ตื่นเต้นไหมครับ
ไม่อ่ะ
เอา <laughs>
อยากมาแบบนี้อยู่แล้ว
อยากมาแบบนี้อยู่แล้ว โอเค
เราเคยมาใช่ไหมคุณคุณ
เราเคยมาแล้วไงครั้งหนึ่งอ่ะ
เอาเคยมาแบบว่าเคยมาแล้วอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะ เคยมาแล้ว
มาทำอะไรอ่ะ
มาเที่ยวค่ะตอนนั้น
ไม่ได้มาเล่นเกมไม่ได้มาว่ายน้ำ
โอ้ ร้านกาแฟเก๋มาก
มาวิ่ง
อ่า เราก็มาถึงค่ายเปรมปรีดีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเลือกบ้านค่ะ เลือกบ้านเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะคะ มีแบบเซริทิรีน แล้วก็มีบ้านอะไรอีกนะ
One two three โอเค
<laughs>
Sorry ring
ได้บ้านเซริทิรีนนะคะ อืม
และ Gryffindor
It's the motherfucking Eagle Double G.
เพราะว่าหมวกคัสสันหมวกคัสสันเนี่ยเป็นกริฟฟินดอร์หมวกคัสสันเนี่ยกลายเป็นแฮร์รี่
เป็นหมวกคัดสรรนะคะ คัดสรรบ้าน อันนี้ก็เป็นน้องขวัญชัยนะคะ ผู้ริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิเปรมปรีดีนะคะ น้องขวัญชัยก็เคยทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านเกิดที่กาฬสินธุ์นะคะ กิจกรรมที่น้องๆเคยพาเยาวชนทำจิตอาสานะคะ เยอะมากเลย อืม สุดยอดเลย เก่งมากๆเลย ถ้าสนใจมาสมัครได้นะคะ ตลอดเดือนตุลาแล้วก็พฤศจิกายนนี้นะคะ ยังมีแคมป์ทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ เป็น English Camp ค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆกำลังช่วยกันทำอาหารนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นห้องครัว Kitchen Room ที่ทำจากบ้านดินนะคะ เป็นโครงสร้างบ้านดิน อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ อ๋อ ผัดไทย ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะทานข้าวแล้วค่ะ ภาชนะก็จะเป็นจากใบตองนะคะ ธรรมชาติมากๆเลย
แน่ใจนะ เอาอีก Egg เดี๋ยว egg
โอเค เดี๋ยวแม่ไปเอาให้ เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้ตุ๊กติ๊กอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ ที่สหัสขันธ์ค่ะ ก็มาดูสถานที่จัดคอนเสิร์ตนะคะ สถานที่กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็สวยงามมากๆเลย คนเยอะมากเลยค่ะ จะมีร้านกาแฟนะคะ อืม โอ้ สวยมากเลยค่ะ จัดคอนเสิร์ตมีศิลปินมาเยอะเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ตุลานี้ค่ะ ใครอยากจะมาชิลข้างๆริม เอ่อ ริมเขื่อนนะคะ ที่กาฬสินธุ์สหัสขันธ์นะคะ
แหมตอนนี้เรามารับเด็กๆแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องมารับแล้ว ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับเด็กๆกันเลยนะครับผมไป ตอนนี้เราถึงร้านกาแฟแล้วนะฮะ สายกาแฟไม่ควรพลาดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว กาแฟร้านนี้กันครับผม ตอนนี้เราเข้ามาที่ ร้านกาแฟเปรมปรีดีแล้วนะครับผม จัดร้านได้น่ารักมากเลยนะครับ นี่นะครับ ระหว่างที่รอลูกนะ ก็มาสั่งกาแฟกัน สั่งชาเขียวให้นะ นี่เลยเออตอนนี้เราได้กาแฟมาแล้วนะครับ กาแฟกับชาเขียว อันนี้อยู่ชั้นสองนะครับ นี่วิวชั้นสอง ช่วงเย็นๆนะฮะ บรรยากาศดีมาก ตรงนั้นนะก็จะมี บ้านเป็นหลังๆเลยนะฮะนู่นตรงนู้นเลยนะ นี่เป็นแคมป์หลายวันเนาะ แคมป์เป็นแบบว่าทั้งสัปดาห์นะครับ ตรงนู้นเลยมีบ้านเป็นหลังๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านอันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับมีสองชั้นเมื่อกี้เราอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจบ้านนะครับ บ้านหลัง เล็กๆนะครับสามารถอยู่ได้ด้วยนะโอ้ นี่เลยครับผม
เรามาปีที่แล้วนะ ส้ม ส้มถามเขาเมื่อตอนเขาสิบขวบ แล้วเขาบอกว่าของเขาเด็ก
อืม อ่าตอนนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะ เห็นเด็กๆนะครับทำกิจกรรมนะครับตอนนี้ น้องขวัญชัยนะครับผม กำลังพาเด็กทำกิจกรรมนะฮะน่าจะเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่า ร่วมมือร่วมใจกัน ในการทำนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ
Two one go.
โอ้โห โอ้ ขอบฟ้าเรานี่สุดยอดเลยนะโอ้โหมีความสามัคคีกันมากเลยนะ เขาเรียกว่าการที่เราจะเอาน้ำ
หยุด stop
<laughs>
no speaking Thai
ว้าว
ปรับแพ้ทันที โยนในภาษาอังกฤษคือ โยนในภาษาอังกฤษคือ throw
ว้าว
อ้าวเร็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 วภาษาอังกฤษคือ
โอเคเกมนี้นะครับเราจะทำให้กระมังนะครับผม มีน้ำเต็มนะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้ขันนะ เราจะใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ขันนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นการสร้างความสามัคคีเหมือนกันนะฮะ เด็กๆใช้วิธีก็คือในการนำเสื้อนะครับอมน้ำไว้นะครับผม แล้วก็ลำเลียงไป transfer ไปที่ ถังภาชนะเรานะครับผมทีมไหนเต็มก่อนทีมนั้นก็น่าจะชนะนะฮะ อาจะมีบ้านซิลิเทลีนแล้วก็บ้านกริฟฟินดอร์นะครับผม มีสองหนุ่ม ปราบป้องนะฮะ <laughs> โอ้สองทีมนี้นะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นกริฟฟินดอร์ใช่ไหมลูก อันนี้ อ๋อ อันนั้น อันนั้นสลิธีรินนะครับผม สูสีกันมากเลยนะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว น่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะ ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะนะครับ เราจะมารอดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับวิธี transfer นะครับผม transfer shirt นะครับ ก็จะมีผู้เสียสละนะครับ ที่ต้องถอดเสื้อในการลำเลียงน้ำเข้าไปนะครับ นั่นก็แต่ละทีมก็จะมีผู้เสียสละนะครับ แต่ทุกคนก็ช่วยกันร่วมมือร่วมแรงกันทำนะครับผม โอเค สลิธีริน full แล้วนะครับผม โอ้ สลิธีริน อ่า ทีนี้ช่วงสำคัญก็คือการยกนะครับ ยกอย่าให้ตกน้ำนะครับผม ต้องยก เอาว้าว ทุกคน ยกค้างไว้ด้วยนะ ว้าว
โอเค Gryffindor and Slytherin win
โอ้ เสมอกันนะครับผม
Next โอเค ขอน้ำพุหน่อย
อ๋อ น่าสนุกมากเลยนะฮะ มาเจอกันได้นะครับที่หมู่บ้านนานาชาตินะครับ ของเปรมปรีดีนะครับผม สนุกสนานกันนะฮะ สามหนุ่มสามมุม สามคนนี้นะฮะ
หมุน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 เอาอาลาดินมาอีก เอาอาลาดินมาอีกลูก Take one more อาลาดิน
<laughs> อ่า ตอนนี้ครูขวัญชัยบอกว่า อาลาดินอัพแล้วนะครับ ทุก ทุกคนต้องขึ้นนะครับผม ต้องขึ้นพรมนี้นะครับ อ้าว คัด
นู่นนู่นอันนู้นยังว่างเยอะเลย
เออ พี่พี่สองคนนี้ <laughs> ไม่ได้เป็นอลาดิน <laughs> อ๋อ กอดกันประมาณนี้นะ <laughs> สนุกสนานเลยนะฮะเออ <laughs> ตอบว่า <laughs> นี่อันนี้ห้องนี้ที่เด็กๆเขาอยู่นะครับ บี สอง
บี สอง
บี สอง ว้าวไหนไหนไหน
นอนริมสุดเลย
ริมสุดเลยเหรอโอ้ยอากาศก็เย็นมากเลยสิ อันนี้นอนได้กี่คนสี่คนแน่ๆเลยนี่นี่
หนึ่งสอง
นับจากหมอน ว้าวใช่ต้องเก็บที่นอนด้วยนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเด็กๆไปอาบน้ำก่อน อ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เข้าแคมป์มาสองวันหนึ่งคืนครับ
เอาทำไมในกล้องมัน
เป็นไงบ้างเอ่ย
สนุก
สนุกใช่ไหมได้ความสนุกเนาะหนึ่งได้ความสนุกใช่ไหมครับนอกจากความสนุก ได้ความเป็นคนเพิ่มใช่ไหมได้เขาเรียกว่าได้การเอาชีวิต ประจำวันนะได้ทำชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นท้าทายกล้าหาญเนาะใช่ไหมได้ความทีมเวิร์กไหมเมื่อกี้เห็นเห็นทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ ใช่ไหม
ตื่นเต้นด้วยว่าตอนนั้นปิดตาแล้วก็แบบ
เออโอเค
ปลายบันได
อืมถ้าเป็นไปได้อยากจะมาอีกไหม
มาอีก
มาอีกเนาะอืม ก็เชิญ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับก็มาทำกิจกรรมได้ที่เปรมปรีดีนะครับผมหมู่บ้านนานาชาตินะครับมีโกโก้ด้วยนะเด็กๆชอบกินโกโก้มากเลยนะครับอ่ะฝากเด็กๆลา ผู้ชมหน่อยแล้วอ่าว่าไงบ้างเอ่ย ฝากอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์ subscribe
อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับติดตามพวกเรา ด้วยนะครับผม อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ อ่าขอมือใครสักคนมาปิดกล้องให้หน่อย จากลา เธอจากลาได้ยิ้มที่สดใส จากไป มันเหมือนเสียงเพลงที่ว่างเปล่า